สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาเลาะปลานะครับมาหาผลไม้ปลาครับอ้ายเรากำลังหาอยู่ครับ ตอนนี้อ้ายอ้ายพักหยังนี่อ้ายมึงหยังนี่
หมักพี่พวน
ฮะ
หมักพี่พวน
โอ้ย เคยเห็นมาพี่น้องเอ้ย
หมักเมฆครับหมักเมฆ
บักเมกครับบักเมก กินแซ่บๆครับ กินให้เบิ่งเนี้ย กินให้เบิ่งเนี้ยกินเบิ่ง แซ่บอยู่บ่ รสชาติเป็นไงครับ
ออกหวานหวานมันมัน
นั้นมัน
ใช่ไงอยู่
ใส่ขอลองมึงแนวหน่วยใหญ่นี่อุ้ยหน่วยใหญ่ใช่ปะ อาหารปลา
บักคำบักคำสาดกินไปเนี่ยหัน
นี่ครับ
บักคำสาด
เคยกินไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวลองกินมันกันเด้อ
กินยังไงมันคือหวานหนาใส่เจ้าของตอนกิน
มันดี ครับผมนี่ครับบักเมกครับบักเมกบักแมนบักหยังเกาะ บักเมกบอกชื่อเออถึงแล้ว นี่ครับ แซ่บๆครับ
มันกินมันกำลังพอดี
แบบแซ่บครับ แซ่บๆผลไม้อีสานครับผลไม้ป่า ขั้นแม่น ขั้นแม่นในต่างประเทศเนี่ยเป็นบักบักบลูเบอร์รี่เนาะบักบลูเบอร์รี่เนาะ บ้านเฮาบักเมก
ว่าเป็นหุ่น
หาผลไม้ป่าครับ
ไปจอบบ่อขยะ เอาเหนียวมียังดอก
นี่ครับพี่น้อง
ไปจอบบ่อขยะ
ได้หลายนะครับคุณน่ะ เดี๋ยวกระต่ายรถอยู่
ตรงยางดอกครับดอกเขาเกี่ยว
หน่วยมันเด้อ
ดอกเขาเกี่ยว
บักเมก
เป็นระยะยี่สิบเมตร
ครับ ไปต่อครับนี่ครับ แบบแซ่บครับ
จังหวัดค่า
บะแมน บักเมก เจ้าเขาว่า แบบแซ่บครับ
ไปเราก็ชอบ เขาป้าเขาโดนเนี่ย
หาเลาะปลาเลาะดงครับ
มาหลบว่า
หาเลาะทงครับ เขาป่าเขาดอน ไปหาผลไม้ครับพี่น้อง มาสำรวจป่ามื้อนี้ เห็นผลไม้อยู่ข้างทางครับ ก็เลยเก็บ เดี๋ยวครับไปรอต่อครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง นี่ครับ ผลไม้ป่าครับ ยังบ่ทันจบคลิปอยู่
ตัดต่ออยู่
เจ้าก็ได้เออ นี่ครับ ให้หลายๆครับพี่น้องพี่น้อง แบบแซ่บดิพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเด้อ แซ่บเลย แซ่บแซ่บ แซ่บ กินว่าลิงเว้ย อันอันลิงลิงลิงมันเป็นตรงไหนหนึ่งเดียวนะ
ไปเขาปวดฉี่ข้าจะกิน
อืม เออครับมันว่าหาบางกำมันก็ปุ่งวะ หาบางกำมันก็ปุ่งวะ หาบางกำมันก็ปุ่งวะ
ยังไง
หาบางกำมันก็ปุ่งวะ
มันขมหมดกันเลยยำไหม นี่มันเป็นอย่างนี้
จะไปหาอย่างไหนเอ้ย
เป็นยำไหมวะ
บ้าว่าก็ขมตัว
เอาผมหมดแล้ว
บ้าเลย
ไหนข้างในจะไม่ยำเลยกินแต่เปลือกเปลือก
กินเต้าขาวเนี่ย
จะนวดข้างใน
ก็เป็นฝาดๆน้อยนึงก็ก็แซ่บอยู่
กินใบ
อืมนี่ครับ วันนี้ก็พามาเลาะเลาะป่านะครับหาผลไม้เดี๋ยวมื้อหน้าจะพามาเบิ่งใหม่ครับ อันสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยครับผมเดี๋ยวจะพาไปเลาะป่าอีกทีหนึ่ง อืม
หามาสักไข่
ต้มไก่ เอาละครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าจะพาไปหาผลไม้ป่าอีก หลายหลายอยู่ในป่า อย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับผมสวัสดีครับ